สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ วันนี้ฟุตบอล Talk ครับจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจครับ วันนี้เนี่ยจัดมาให้แบบหนำๆกระหน่ำกันเลยทีเดียวครับ คู่แรกเนี่ยเป็นลูตันทาวน์ครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ด หากมองถึงชื่อชั้นและอันดับตารางคะแนนเนี่ยก็มองว่าเป็นหมูกัดกันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วพื้นที่โซนแดงเหล่านี้เนี่ยห้ำหั่นชำแหละกันมันสุดๆเลยครับ ไม่แพ้กับการเบียดแย่งแชมป์กันเลย แต่ผลเนี่ยอาจจะออกมารูปเกมเสมอกันมากกว่านะครับ เพราะว่าคงแลกกันจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าทางลูตันเนี่ยแดนหน้าเนี่ยโอ้โหใช้โอกาสเปลืองแหละครับ แล้วพอเจอทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่รู้จะทำประตูกันได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็มีความคมครับ แต่ไม่รู้ว่าบอลจะถึงแดนหน้าไหมเท่านั้นเองครับ การเซตเกมขึ้นเกมของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ยังคงมีปัญหากันอยู่นั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยมองว่ามีปัญหาอยู่ทั้งคู่ในเกมรุก เพราะฉะนั้นอาจจบที่ผลเสมอครับ คู่ที่สองครับ วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับ เจอกับอาร์เซนอลครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างบอกยากนะ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา มันเลยเป็นสอง choice ที่ขึ้นมาในหัวแบบว่าแบบแรกเนี่ยเป็นเมาหมัด ถ้าเมาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเตรียมทิ้งถ้วยพรีเมียร์ลีกไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเมาคงเมายาวเหมือนลิเวอร์พูลครับ แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งคือเหลือแชมป์เดียวให้ลุ้นแล้วเนี่ยมาโฟกัสเต็มที่กับลีกเนี่ยอาจจะทำให้ระเบิดฟอร์มโหดก็ได้ครับ สำหรับผมครับผมมองว่า choice สองเป็นไปได้สูงกว่านั่นเองครับ คือมันต้องสร้างความมั่นใจแล้วก็เหลือถ้วยเดียวจริงๆ และอาร์เซนอลเขามาใกล้แชมป์มากที่สุดแล้วครับณเวลานี้ เพราะฉะนั้นอาจยิงได้ถึงสามลูกเพื่อสร้างความมั่นใจเลยทีเดียวครับ คู่ที่สามครับมาที่ลีกแชมเปี้ยนชิพกันบ้างครับ ก็คือเลสเตอร์ซิตี้เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนั่นเองนะครับ จิ้งจอกสยามเนี่ยเจอปัญหามาก่อนหน้านี้ก็คือมากที่นำฝูงอยู่ยาวๆแล้วก็สะดุดพอสะดุดก็สะดุดยาวครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการปรับซ่อมปรับปรุงแก้ไขแล้วครับ ตามจุดที่มันมีปัญหาแล้วครับ ก็คือเกมลุกฝั่งขวาเกมรับฝั่งซ้ายเนี่ยมีปัญหาเสมอนะครับสำหรับเลสเตอร์นะครับ แต่ถามว่าการเจอกับเวสต์บอมเนี่ยมันยากไหมมันยากครับ เพราะว่าเวสต์บอมเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่เลสเตอร์เนี่ยมันมีแรงจูงใจที่จะกลับมาเป็นจ่าฝูงมันต้องชนะ เพราะฉะนั้นฟันเลยว่าวันนี้เลสเตอร์อาจยิงได้ สองถึงสาม ลูกก็เป็นได้ครับ คู่ที่สี่ครับ อันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นคู่ไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น เอฟ เอ ครับนั่นเองนะครับ คู่นี้เนี่ยบอกเลยครับว่าเชลซีอาจจะได้เปรียบสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าซิตี้เนี่ยเพิ่งไปเจอเกมกลางสัปดาห์ครับ อย่างเข้มข้นเลยนะครับ ก็คือ ยู ซี แอล นั่นเอง เชลซีเนี่ยได้พักเยอะกว่าบวกกับว่าโคพาเมอร์ตอนนี้ก็ระเบิดฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับ เด็กคนนี้มันยังแบกไหวและไปต่อได้นะ ก็เลยมองว่าเชลซีเนี่ยอาจจะเฉือนชนะสักหนึ่งลูกครับ มีความเป็นไปได้สูงเลย คู่ที่ห้า คู่สุดท้ายครับ ก็คือ เอฟ เอ ครับเหมือนกันนะครับ คือโคเวนทรีเจอกับแมนยูครับ เอาอย่างนี้สรุปสั้นๆเลย ถ้าแมนยูแพ้เนี่ย หรือแมนยูตอนนี้ไม่สามารถชนะโคเวนทรีได้เนี่ย ยุบสโมสรไปเลยดีกว่า ชนะอยู่แล้ว ถ้าไม่ประมาทเองนะ แมนยูชอบประมาทนะครับ แต่วันนี้มันเข้าใกล้แชมป์ควรมีแชมป์ติดไม้ติดมือไม่งั้นเก้าอี้เทนฮากร้อนแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นมองว่าแมนยูชนะได้แต่อาจจะชนะไม่ขาดเท่านั้นเองครับ เห็นด้วยไหมครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมบอกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ